มากันที่ชาววันอังคารนะครับสำหรับปีนี้เรื่องของการเงินนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะได้รับมรดกตกทอดนะครับจากตระกูลจากครอบครัวนะครับจากบรรพบุรุษนะครับโดยเฉพาะของมีค่ามีราคานะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับคุณก็จะต้องเสียเงินนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการดูแลด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้ของคุณส่วนหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะที่จะดึงเงินเข้ามาให้คุณอย่างเดียวนะครับในมุมหนึ่งคุณก็ต้องมีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปให้กับเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับในเรื่องของการงานนะครับเป็นปีที่ค่อนข้างเครียดนะครับหลายๆเรื่องทีเดียวนะครับตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับตรงนั้นก็ยังผ่านไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆแก้ไขไปในทีละเรื่องนะครับบางเรื่องที่ปล่อยวางได้บางเรื่องที่ทิ้งได้ก็ทิ้งไว้ปล่อยวางก่อนมาคิดแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญแล้วค่อยแก้ไปนะครับเพราะว่าเรื่องของงานเก่าๆหรือว่าอะไรที่มันค้างคาอยู่เนี่ยมันอาจจะวนกลับมาสร้างปัญหาให้กับคุณได้ครับความรักของชาววันอังคารนะครับในปีนี้ครับเรื่องของการมีคู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกณฑ์ความรักทางไกลนะครับต่างถิ่นต่างแดนสูงวัยอายุมากกว่าหรือเป็นคนที่เดิมๆนะครับที่เราเคยคุยกันไปตั้งนานแล้วนะครับอยู่ดีก็วนกลับมาเฉยเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางทีอยู่ใกล้ๆกันเคยคบเคยคุยความสัมพันธ์อาจจะยังไม่พัฒนาแต่ปีนี้คนเดิมๆคนเก่าๆจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ดีขึ้นอาจจะตกลงปรงใจคบกับเป็นแฟนหรือว่าเพิ่มขึ้นในอีกระดับของการคบกันก็ได้นะครับ เรื่องของสุขภาพของชาวอังคารนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะเป็นเรื่องของการต้องระมัดระวังเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆนะครับซึ่งบางทีนี่อาการอาจจะสงบไปแล้วหรือว่าเราดูแลตัวเองค่อนข้างจะดีแล้วนะครับไม่มีอาการมาแต่ปีหน้าต้องระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองให้ดีอย่าเพิ่งไปชะล่าใจว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหายแล้วอะไรทำนองนั้นนะครับปีนี้อาจจะวนกลับมาตีตั๋ววนนะครับส่วนบางทีอาจจะได้แถมๆมาด้วยนะโรคใหม่ๆก็จะมีกลับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพพื้นฐานของตัวเองให้ดีที่สุดเลยครับอย่าปล่อยให้โรคเดิมโรคประจำตัวกลับมามีอาการกำเริบครับโดยการออกกำลังกายและก็ดูแลสุขภาพแบบเข้มข้นนะครับ